สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมอง พบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและจันวีระธีรภัทรนะคะ คุณผู้ชมคะในรายการของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ การประเมินเศรษฐกิจ นโยบายการเงิน นโยบายการคลัง มีหลายส่วนที่น่าสนใจด้วยกันเนี่ยนะคะ และตัวเลขหนึ่งที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือตัวเลขที่ออกจากฝั่งของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่มีการคาดการณ์เศรษฐกิจไทยว่าปีนี้จะติดลบร้อยละ แปดจุดหนึ่ง ตัวเลขนี้ทำไมจึงมีการคาดการณ์แบบนี้ มีปัจจัยอะไรที่สำคัญ และหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น นโยบายทางการเงินที่จะต้องมีเข้ามาเพิ่มเติม ควรที่จะมีอะไร วันนี้ค่ะ เราจะพูดคุยกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คุณวิรไท สันติประภพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับอาจารย์วิระครับ
จริงๆแล้วในใจเนี่ยอยากเชิญท่านมาหลายครั้งแล้วนะคะ คือในช่วงของสถานการณ์โควิดที่มีการแพร่ระบาด เราติดตามนโยบายของแบงก์ชาติมาโดยตลอดนะคะ ก็มีทั้งเรื่องของการผ่อนคลายทางการเงิน การเสริมสภาพคล่อง ถามคำถามนี้ก่อนเลยค่ะว่ากระสุนของเราหมดยังคะ
ยังครับ
ยังไม่หมด
ยังนะครับผมผมคิดว่าวิกฤตรอบนี้เป็นวิกฤตที่ที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีผลกระทบที่กว้างไกลมากนะครับไม่มีนโยบายหรือเครื่องมือชิ้นใดชิ้นหนึ่งเท่านั้นที่จะตอบโจทย์นะครับมันต้องการการประสานนโยบายที่ที่หลากหลายด้านนะฮะถ้าในแง่ของภาพใหญ่ของประเทศเนี่ยนโยบายการคลังนโยบายการเงินและอีกด้านหนึ่งก็คือนโยบายที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินก็มีความสำคัญด้วยนะครับนั่นจะเห็นว่าที่ที่แบงก์ชาติได้ทำในช่วง
ค่ะ
สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการผสมผสานเครื่องมือทั้งร่วมกับกระทรวงการคลังและก็ในเรื่องของที่อยู่ภายใต้ภายใต้หน้าที่ของแบงก์ชาติเอง
ค่ะ
เราเป็นธนาคารกลางแรกๆของโลกที่ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพราะเหตุการณ์โควิดนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ได้ลดต่อเนื่องมาถึงถึงสามครั้งนะ
อืม
ผมผมถามท่านผู้ว่าอย่างนี้ว่าลักษณะของขนาดเราเรียกเราเรียกว่าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจได้แล้วใช่ไหมขนาดนี้ถือว่าเป็นวิกฤตหรือยัง
ครับ ผมคิด ครับผมคิดว่าเป็นเป็นวิกฤตได้นะครับเพราะมันเกิดผลกระทบที่ที่รุนแรงทั่วโลกเลยครับแต่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากปัจจัยทางเศรษฐกิจ
อ่าถือว่าเป็นวิกฤตได้ อือฮึ จากตัวเราจาก โอเค
เป็นวิกฤตด้านสาธารณสุข
อืม
และส่งผลมากระทบกับทางด้านของเศรษฐกิจนะครับ
เออถ้าเราลองเทียบเคียงปี สี่สิบ เนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจการเงิน
ใช่ครับ
สถาบันการเงินเจอก่อนแล้วก็ค่อยไป
ครับ
real sector
ครับ
แต่รอบนี้เนี่ยเออรอบนี้ผมเท่าที่เราดูตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยเออภาค real sector นี่เจอเต็มๆก่อนเลยแล้วค่อยค่อยขยับมาทางด้านเอ่อทางด้านภาคสถาบันการเงินเราเรามองอย่างนี้ได้ไหม
ครับ มองผมผมมองว่าเป็นเป็นเป็นภาคขณะนี้อาจจะเป็นว่าทางด้านสาธารณสุขและกระทบกับ real sector
ค่ะ
สถาบันการเงินเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็ง
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้เป็นบทเรียนที่เราเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับเราต้องให้น้ำหนักกับเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสถาบันการเงิน ในธนาคารแห่งประเทศไทยเองแล้วก็ในสถาบันการเงินเองทุกคนยังจำบทเรียนอันนี้ได้ดีนะครับ
อืม
นอกจากนั้นตอนวิกฤตปีปี สองพันแปด ส องพันเก้า วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับวิกฤต
โอเค
ค่ะ
ระบบสถาบันการเงินโลกนะครับตอนนั้นก็จะสังเกตได้เลยว่าระบบสถาบันการเงินไทยเนี่ยไม่ถูกกระทบกระเทือนเท่าไหร่เลยในขณะที่ระบบสถาบันการเงินของประเทศอุตสาหกรรมหลักๆเนี่ยมีปัญหามีปัญหามากอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเรามีระบบสถาบันการเงินที่เข้มแข็งและเราก็ตั้งการ์ดสูงมามาโดยตลอดนะครับ
ซับไพรม์ซับไพรม์ อือฮึ อืม อือฮึ
ก็เลยทำให้รอบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวิกฤตสาธารณสุขที่ไปกระทบกับ real sector ภาคเศรษฐกิจจริงเนี่ยสถาบันการเงินกลับมามีหน้าที่ในการช่วย
อืม
หลายเรื่องเลยถึงออกมาตรการหลายอย่างที่แบงก์ชาติทำกับสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นพวกเลื่อนการชำระหนี้การเลื่อนกำหนดการผ่อนเงิน ไปได้นะครับ
ความรุนแรง สเกลที่กำลังกำลังกำลังเจอปีหกสามอาจจะต่อเนื่องไปถึงหกสี่ เอ่อลามปามไปถึงหกห้าอันเป็นเรื่องโยงโยงกันเนี่ยสเกลมันเนี่ยควรมันมันหนักขนาดไหน
คือถ้าถ้าดูในในแง่ของประมาณการเศรษฐกิจนะครับเห็นตัวเลขอาจจะบอกว่าเนี่ยเป็นประมาณการเศรษฐกิจของปีนี้ที่ติดลบอาจจะมากที่สุดในในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ ผมคิดว่ามันมันมันเห็นตัวเลขแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะอาจจะตกใจคิดว่ามันเป็นวิกฤต
เออตกใจตกใจตกใจ
ค่ะ
ที่ทำให้มันเกิดมันเกิดรุนแรงมากนะครับ
ตกใจ
ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเรามองว่าไตรมาสสองที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไตรมาสที่แย่ที่สุดละ
อือฮึ
นะครับเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันมันไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยมันเกิดขึ้นทั้งโลกนะฮะและสถานและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทุกประเทศต้องทำมาตรการแรงในการหยุดการระบาด
อือฮึ
มาตรการล็อกดาวน์มาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมทุกคนอยู่บ้าน
อืม
work from home หมด
อือฮึ
ค่ะ
นะครับไม่ให้ออกมาไม่ให้จับจ่ายใช้สอยนะครับห้างสรรพสินค้าปิดอันนั้นเป็นเป็นมันเป็นยาแรงมากเพื่อจะหยุดยั้งการระบาดจำเป็นสำหรับการหยุดยั้งการระบาดก็เลยทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมันหยุดชะงักไปเลย
โอเค
ค่ะ
ในกิจกรรมทางเศรษฐกิจหลักๆนะครับไม่
ซึ่งแบบนี้เราไม่เคยเจอมา
ไม่เคยเจอไม่ได้แปลว่าไม่มี demand นะ demand มีแต่คนถูกห้ามออกจากบ้าน
โอเค
ใช่ไหมฮะสินค้าส่งออกไม่ได้เพราะว่าท่าเรือหยุดสนามบินหยุดนะครับเพราะฉะนั้นในไตรมาสสองเนี่ยมันถูกฉุดไปแรงมากจากจากเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆมาตรการที่มาหยุดยั้งการแพร่ระบาดซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นทั้งโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยถ้ามันเริ่มเข้าสู่เข้าสู่ช่วงของการผ่อนคลายแล้วถ้าเราควบคุมได้เนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจมันก็จะจะกลับขึ้นมา
มามาโดยธรรมชาติ
มันจะมาโดยธรรมชาติ
คนก็ยังอยากไปเที่ยวคนก็ยังไปจับจ่ายใช้สอยอะไรเป็นปกติ
ใช่ครับค่อยๆแต่
แต่ว่า ในระหว่างทางเนี่ย มันมีบางคนที่มันเจ๊งไปแล้ว
แต่มันกระทบแน่นอนมันกระทบมันกระทบแน่นอนมันกระทบแน่นอนเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของมันจะมีคนตกงานมีนะครับธุรกิจที่ต้องปิดกิจการแน่นอนอันนั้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 นเป็นสิ่งที่เราก็กังวลเพราะว่ามันกลับมาเนี่ยมันใช้เวลามันจะไม่มันจะไม่เด้งกลับมาแรงกลับไปเหมือนเดิมนะครับ
ไปไม่ได้ <chuckles> ค่ะ อืม
โลกโลกหลังโควิดเนี่ยจะไม่เหมือนกับไม่เหมือนโลกก่อนโควิดแน่นอน
เท่าเท่าที่เท่าที่เราทำมา เอ่อหกเดือนแรก ในแง่การดูแลเรื่องวิกฤตสาธารณสุขเรา
ครับ
handle ได้ระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ side effect ที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจเกิดขึ้นกับกิจกรรมของมนุษย์ในสังคมทั้งในบ้านเราเองแล้วก็ที่ไปเชื่อมโยงกับต่างประเทศเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมันมาตรการที่เราออกไปทั้งคลังทั้งแบงก์ชาติรวมทั้งรัฐบาลทำ ขณะนี้ที่ผ่านมาถือว่าพอเพียง
ผมผมผมขออนุญาตถอยหลังนิดหนึ่งและเห็นว่าอันนี้มันมันเป็นภาพใหญ่ว่าต้องมีการประสานมาตรการที่ที่หลากหลายนะครับ
ได้ได้ได้เชิญนะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าคนขาดรายได้
คนขาดรายได้
ธุรกิจขาดรายได้อันอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่เลยจากจากวิกฤตสาธารณสุขรอบนี้นะครับ
พื้นเลย ครับ
เพราะฉะนั้นมาตรการการคลังเนี่ยได้เล่นบทบาทเป็นพระเอกคือการจะต้องเข้าไปเติมรายได้
โอเค
เข้าไปเยียวยาในตอนต้นสำหรับคนที่อยู่ดีๆรายได้หายไปเลยนะครับรวมทั้งจะต้องไปช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยเพราะอย่างที่
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
อาจารย์วีระพูดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือธุรกิจเขาถูกกระทบอย่างแรงแล้วก็ต้องไปฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ มาตรการทางด้านการเงินเนี่ยอาจจะมีสอง สองเรื่องเรื่องแรกคือไปช่วยลดภาระทางการเงินเรื่องสภาพคล่อง
อือฮึ
เพราะว่าพอคนขาดรายได้ปุ๊บเนี่ยกระแสเงินสดมันก็จะไม่หมุนเหมือนเดิมนะสภาพคล่องของ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี สภาพคล่องของธุรกิจบางอย่างเนี่ยก็ชะงักงันนะครับ
อือฮึ ครับ
รายจ่ายอันนึงที่สำคัญของเขาก็คือรายจ่ายในการชำระหนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เราถึงทำงานร่วมกับสถาบันการเงินที่จะต้องออกมาตรการต่างๆออกมาเพื่อจะลด
อย่างน้อยๆระยะนั้นไม่มีไม่มีปัญญาใช้หนี้ก็ยังไม่ต้องใช้
การการ ก็ก็ก็ให้เลื่อนออกไปนะครับเลื่อนกำหนดการชำระหนี้ออกไปลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับเพื่อจะลดภาระหนี้แล้วก็เติมสภาพคล่องให้กับธุรกิจที่จำเป็นต้องการสภาพคล่องเพิ่มเติมในภาวะแบบนี้ถึงมีเรื่องซอฟท์โลนมีเรื่องอะไรออกมานะครับอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันและเป็นหน้าที่หลักของธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือการดูแลเสถียรภาพ
ค่ะ
อืม
ของระบบสถาบันการเงินนะครับไม่ต้องการให้ปัญหาขาดสภาพคล่องชั่วคราวเนี่ยมันลากกลายเป็นปัญหาทั้งระบบสถาบันการเงินอันนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราจัดการแก้ไขปัญหายาก
อืม
อันนี้คือที่มาของเรื่องงดจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลกับเรื่องห้ามซื้อหุ้นคืน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอันนี้อันนี้เป็นเรื่องเอ่ออันนี้อาจจะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะแต่ถ้าอาจารย์วีระจำได้ถอยหลังกลับไปตั้งเดือนมีนาคมเนี่ยเราต้องมาช่วยดูแลเรื่องกองทุนรวมตราสารหนี้
โอเคโอเค
ค่ะ
นะตอนนั้นกองทุนรวมตราสารหนี้ขาดสภาพคล่องนะครับมีเรื่องของตราสารหนี้เอกชนหุ้นกู้เอกชนซึ่งขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับเราถึงต้องออกกองทุนมาดูแลเรื่อง
อืม
Bond Stabilization Fund บี เอส เอฟ เพื่อไปดูแลเป็นหลังพิงเพื่อจะทำให้ตลาดตราสารหนี้มาทำงานได้ตามปกติ ส่วนเรื่องหลังสุดเนี่ยที่ขอให้ธนาคารพาณิชย์นะครับพิจารณาว่าไม่จ่ายเงินปันผลระหว่างกาล แล้วก็งดเรื่องแผนการซื้อหุ้นคืนเนี่ยอันนี้ก็เป็นการให้ธนาคารพาณิชย์ตั้งการ์ดสูงไว้
อืม
นะครับรักษาส่วนของเงินกองทุนไว้เพราะว่ายังมีความไม่แน่นอนอีกเยอะมากในในในภาวะข้างหน้านะครับ
อืม ค่ะ
คือเราเราดูที่แบงก์ชาติทำ แล้วก็คลังด้วยเนี่ยรอบนี้คล้ายๆกับว่ามันค่อนข้าง proactive คือคือเราไม่ได้รอให้เกิดปัญหาเราเราเข้าไปใช่ไหม
ใช่ ครับ บทบทเรียนสำคัญที่สุดอาจารย์วีระจำได้ตอนปี สี่สิบ เนี่ยคือเราปล่อยให้มันเกิดปัญหา จนคนตายไปแล้วอ่ะเราถึงค่อยไปจัดการ
โอเค
ต้นทุนมันสูงกว่าเยอะมากสูงกว่าสูงสำหรับทุกคนเลยสูงสำหรับสถาบันการเงินสูงสำหรับธุรกิจที่มีปัญหาสูงสำหรับประเทศโดยรวมเป็นภาระการคลังที่เพิ่มขึ้นมาก
ค่ะ
บทเรียนอันนั้นเนี่ยทำให้เราบอกว่าคราวนี้เราต้องจัดการป้องกันก่อนทำมาตรการป้องกันหลายอย่างก่อนจะทำให้ก่อนที่ปัญหามันจะมันจะลามไปและต้องไปจัดการกับถ้าใช้ศัพท์ไม่สุภาพหน่อยก็ไปจัดการกับซากที่เหลืออยู่เนี่ย
ค่ะ เออ
มันมันแพงกว่ามากเราทำมาตรการป้องกันไว้ก่อน
แสดงว่าในจังหวะที่เรามีการจัดการเนี่ย ก็คือมาในจังหวะที่ถูกที่ถูกเวลาแบบนั้นใช่ไหมคะ
ก็ต้องทำคือทำล่วงหน้าทำเชิงรุกล่วงหน้าผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นคำที่สำคัญ
ค่ะ
นะของการทำนโยบายใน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 รอบนี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับทางด้านของนโยบายการเงิน
อืม เพราะฉะนั้นนโยบายที่ออกมาก็จะมีช่วยของภาคประชาชนรายย่อย เอส เอ็ม อี ตลาดตราสารหนี้ ฟังที่ท่านผู้ว่าการแบงก์ชาติพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันมีปัญหาหลายอย่างมากๆ ดูและใจห่อเหี่ยว แต่ถามนิดนึงว่าสิ่งที่เป็นจุดเข้มแข็งสำหรับในประเทศไทยที่พอจะทำให้เราใจชื้นได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นหนี้สาธารณะ ทุนสำรองระหว่างประเทศ แบงก์ระบบสถาบันการเงินของเรา เสถียรภาพระบบการเงินของเรา ภาวะการเงินของเรา จุดไหนบ้างที่ยังอยู่ในสถานะที่ดีอยู่ หรือว่าทั้งหมดดีหมด
ต้องต้องขอบคุณคุณชุติมาที่ที่ถามคำถามนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราเป็นประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่เสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยมีความเข้มแข็งระดับต้นๆของโลกก็ว่าได้นะครับอันแรกเลยเนี่ยเราไม่มีหนี้ต่างประเทศสูง
อ๋อ
นะครับต่างจากปี สี่สิบ ชัดเจนเลย
ค่ะ
ในในรอบนี้เนี่ยตอนที่ทุกคนกลัวอยากจะถือเงินสดกันหมดทั้งโลกเนี่ยนะครับหลายประเทศเจอเงินไหลออกรุนแรงของเรา มีบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้พึ่งเงินตราต่างประเทศไม่ได้พึ่งหนี้ต่างประเทศในสัดส่วนที่สูง
ค่ะ
อันที่สองคือเรามีทุนสำรองระหว่างประเทศในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับมันก็เป็นกันชนไม่ให้แรงกระแทกจากข้างนอกเนี่ยมากระแทกกับเราได้ได้แรงนะครับ
อืม
อันที่สามคือเรามีการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดมาโดยต่อเนื่องนะครับเวลาที่เราเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยแปลว่ารายได้ที่เราได้จากการที่เราขายสินค้าออกไปต่างประเทศมันมากกว่ารายจ่ายที่เป็นเงินตราต่างประเทศที่เราต้องจ่ายออกไปมันก็เป็นความเป็นความ
ค่ะ
สะสมอะ
มั่นคงทางด้านทางด้านทางด้านต่างประเทศนะครับถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวนี่หายหมดเราก็ยังคิดว่าเราจะเกินดุลบัญชีเดินสะพัด
ค่ะ
อืมอืม
ในขณะที่เพื่อนบ้านเราหลายประเทศเนี่ยเขาขาดดุลบัญชีเดินสะพัดแปลว่าเขาหาเงินตราต่างประเทศได้น้อยกว่าที่เขาต้องจ่ายออกไปเขาก็ต้องไปกู้เงินตราต่างประเทศมา
อืม ค่ะ
แต่แต่แต่คนจะรู้สึกอย่างนี้ ว่าเศรษฐกิจมหภาคดีความเข้มแข็งดีตัวแปรเรื่องหนี้สาธารณะหนี้ต่างประเทศฐานะการคลังทุนสำรองดีแต่ความรู้สึกของประชาชนคือ มันลำบากมาก
<laughs> ไม่เห็นดีเลย
มันถูกคือคือคือต้องอันนี้มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสามารถที่จะออกมาตรการหลายเรื่องเชิงรุกได้
ค่ะ
อืม
ลองเปรียบเทียบว่าถ้าเราไม่มีไอ้เสถียรภาพด้านเศรษฐกิจมหภาคเป็นตัวตั้งต้นนะครับเหมือนตอนปี สี่สิบน่ะมันจะมัดมือมัดเท้าจะทำอะไรก็ทำไม่ได้
ขยับอะไรไม่ได้เลยโอเค
ค่ะ
แบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยก็ลดไม่ได้ลดดอกเบี้ยเดี๋ยวเงินไหลออกหมด
อื
โอเคโอเค
ใช่ไหมฮะเงินที่ต่างประเทศหายหมดนะครับ
ม
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นเพราะนั้นเนี่ยมันทำให้เรามีความเป็นอิสระมากขึ้นนะฮะจากการที่เรามีกันชนที่ดีเพื่อที่
ค่ะ
อืม
เราจะได้ออกมาตรการหลายอย่างได้ได้ได้อย่างได้ได้อย่างได้อย่างทันการทันท่วงที
ถ้าถ้าพูดอย่างนี้หมายความว่า เอ่อถ้าวิกฤตเศรษฐกิจอันเกิดจากโควิดเนี่ยแล้วมันยังไม่มีวัคซีนยังไม่มียารักษาโรคยังไม่สามารถจะวางใจว่าจะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้หมดเนี่ย เรายังพอมีอุปกรณ์มีเครื่องมือที่อาจจะเพิ่มเติมถ้าคิดออกก็ทำต่อไปได้เรื่อยๆแบบนี้
ผมอย่างเช่นคุณชุติมาพูดถึงหนี้สาธารณะนะครับของเราเริ่มก่อนที่จะเข้าสู่โควิดเนี่ยหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อยู่ประมาณร้อยละสี่สิบสอง สี่สิบสาม ถือว่าใช้ได้ดีเลยเมื่อเทียบกับประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่หรือประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยซ้ำไปประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศที่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้เรามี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 ช่องว่างหรือมีเครื่องมือทางด้านนโยบายการคลังถ้าจำเป็นต้องกู้เพิ่มเราก็สามารถกู้เพิ่มได้
อืม ค่ะ
อืม
นะครับโดยที่ไม่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องเสถียรภาพการคลังในระยะยาวนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มันมันก็เป็นส่วนที่ช่วยทำให้เรามีมีกระสุนถ้าเราจำเป็นที่จะต้องทำต้องทำเพิ่มเติม
คราวนี้ผมผมผมถามเพิ่มนิดเดียวท่านผู้ชมอธิบายอาจจะช่วยช่วยให้มันชัดเจนคือคนเนี่ยเวลาพูดถึงว่าเออเราจะมีปัญหาด้านการคลังของภาครัฐเนี่ย
ครับ
มันจะออกมาในรูปไหนไม่มีเงินเดือนจ่ายข้าราชการอะไรอย่างอย่างนั้นมันจะเป็นเหมือนกรีซอะไรอย่างนั้น
มันมันเอ่อครับมันมันถ้าถ้าเป็นเรื่องของการคลังแบบนั้นเนี่ยก็คือว่าเกิดวิกฤตทางด้านการคลังคือรัฐบาลไม่สามารถหารายได้ได้มากพอกับรายจ่าย
อือฮึ
รายจ่ายทั้งที่เป็นรายจ่ายประจำรายจ่ายลงทุนและก็รายจ่ายที่ชำระหนี้ที่ก่อไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าประเทศไหนที่มีการกู้มากๆนะครับอันนั้นก็จะมีความเสี่ยงทางด้านการคลังเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ทางด้านนโยบายการคลังอย่างวิกฤตรอบนี้เนี่ยนะฮะมาตรการที่ออกเนี่ยไม่ควรบอกว่ากลัวเรื่องหนี้สาธารณะ รัฐบาลไม่ใช้จ่ายเพิ่ม
อืม
นะฮะเพราะว่ากลัวตัวเลขหนี้สาธารณะขึ้นผมคิดว่าอันนั้นเนี่ย
ไม่ควรกลัว
จะจะเป็นปัญหาไม่ควรกลัวเพราะมันจะเพราะการ
ไม่ไม่ควรกลัว
อืม
นโยบายการคลังเนี่ยเป็นเครื่องมือเดียวที่จะทำเรื่องการเติมรายได้ให้กับประชาชนกับเยียวยาได้ตอนนี้
อือฮึ
ค่ะ
ถ้าเรากลัวนะครับเรื่องว่าโอกาสที่จะมีความเสี่ยงด้านการคลังในอนาคตเราต้องปิดความเสี่ยงด้านการคลังในอนาคตซึ่งทำได้หลายอย่างมาก
อือฮึ
ค่ะ
เช่นปฏิรูประบบภาษี
โอเค
นะฮะระบบภาษีเรามีหลายเรื่องที่ทำได้นะครับเราต้องปฏิรูประบบภาษีภาษีทรัพย์สินของเราเนี่ยแทบไม่ค่อยมีเลยในประเทศไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
เก็บภาษีทรัพย์สินเป็นแหล่งรายได้เพิ่มมากขึ้นรัฐบาลเองก็มีทรัพย์สินเยอะมากที่ดินรัฐวิสาหกิจเราต้องปฏิรูป
ต้องจัดต้องจัดการ
ต้องจัดการเพื่อจะทำให้สามารถมีความหารายได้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 เพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
รายจ่ายหลายอย่างที่เป็นรายจ่ายที่ไม่ได้มีผลิตภาพสูงนะครับรัฐบาลก็ต้องคิดว่าจะลดยังไงรายจ่ายพวกนั้นโดยเฉพาะรายจ่ายประจำอย่างโลกจะเป็นโลกดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปใช้อะไรที่เป็นดิจิทัลในต้นทุนในการทำธุรกรรมมันถูกลงเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้จะจะเห็นว่าวันนี้จำเป็นต้องจ่ายรัฐบาลก็ต้องกู้มาใช้จ่าย
อือฮึ
แต่ต้องให้แน่ใจว่าไปใช้จ่ายในเรื่องที่มีประสิทธิภาพในขณะเดียวกันไปทำเรื่องการปฏิรูประบบการหารายได้ในอนาคต
อืม ค่ะ
การจัดการทรัพย์สินในอนาคตนะครับอันนั้นก็จะช่วยทำให้เราไม่ต้องกังวลมากเรื่องความเสี่ยงทางด้านการคลัง
เมื่อกี้ท่านผู้ว่าพูดถึงว่าฐานะทุนสำรองเข้มแข็งมากเรามีเหลือพอสมควร ถ้าผมเป็นกระทรวงการคลังผมจะขอมาสัก สักหมื่นล้านสองหมื่นล้านเหรียญเอามาอย่างนี้จะทำได้ไหม
ครับ ต้อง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 เข้าใจวัตถุประสงค์ของทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยไม่ใช่เงินของรัฐบาล นะครับเป็นเงินตราต่างประเทศที่ธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารกลางเนี่ยดูแลให้กับระบบเศรษฐกิจไทย
โอเค
เมื่อภาคเอกชนจำเป็นต้องใช้เงินตราต่างประเทศนะครับนักลงทุนต่างประเทศที่มาลงทุนประเทศไทยเขาจะเอาเงินกลับประเทศเขา
จะมีให้เขา
เราก็ต้องแน่ใจว่ามันมีมันมีเงินให้เขาอันนี้ไม่ใช่เงินของรัฐบาล
ค่ะ
บางคนชอบเข้าใจมักจะเข้าใจผิดว่าอยู่ในงบดุลของธนาคารกลางธนาคารกลางเป็นองค์ของรัฐก็ถือว่าอันนี้เป็นเงินของรัฐจริงๆไม่ใช่ธนาคารกลางเนี่ยมีหน้าที่ดูแลทุนสำรองระหว่างประเทศให้กับทั้งระบบเศรษฐกิจ
อืมทำไมเราไม่มาใช้ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาหน้ามืดจริงๆเขาจะมาล้วงได้ไหม
นะครับเป็นการชน มันและอีกอย่างมันคนมันมันคนละมันคนละเรื่องกันเพราะว่าทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยมันมีไว้ใช้ดูแลเรื่องสภาพคล่องด้านต่างประเทศที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินตราต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ปัญหาที่มีอยู่เนี่ยคือปัญหาเรื่องเงินบาท
สภาพคล่องเงินบาท
สภาพคล่องเงินบาทนะครับในเรื่องของการที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจภายภายในภายในประเทศนะครับและจริงๆอย่างที่เรียนน่ะคือรัฐบาลยังมีความสามารถในการในการกู้เงิน
อืม ค่ะ ค่ะ
โจทย์ที่สำคัญเนี่ยคือกู้มาแล้วจะใช้ทำอะไร
อืม
ที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งในระยะสั้นและก็ในระยะยาว
อืม อ่ะอันนี้ตรงนี้เนี่ยสำคัญมาก
ผมว่าถ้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 าอย่างนี้เราจะต้องคุยกันถึงเรื่องว่า เออไม่ใช่แค่ทำอยู่แค่นี้ละ
ๆ ค่ะ
ต่อไปมันมีเรื่องอะไรต้องทำบ้างใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รวมถึงสิ่งอื่นๆที่จะต้องเพิ่มเติมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันต่อค่ะ เรายังอยู่กับท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ คุณวิรไทเราพูดคุยกันต่อเลยแล้วกันเนี่ยนะคะ คือเมื่อเบรกที่แล้วเราเห็นถึงภาพรวมแล้วว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไง แต่ปัญหามันนำมาสู่การเปลี่ยนแปลง แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีมิติไหนที่น่าสนใจบ้างคะ
ผมอาจจะเรียนว่าผมเป็นห่วงเรื่องอะไร
อ่าอ่าอ่า
อ่า
สิ่งที่สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดคือเรื่องของการจ้างงาน นะครับเพราะในรอบนี้เนี่ยมีคนที่ที่ตกงานเยอะมากนะครับและก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างการจ้างงานอยู่ค่อนข้างมากนะครับเราเห็นอุตสาหกรรมไปใช้พวกหุ่นยนต์มากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
อืมอืม
ไปใช้พวก automation ต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้มันก็เป็นเป็นความท้าทายใหญ่เมื่อเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ย แรงงานที่อยู่ในในในที่ที่อยู่ในภาคเราเรียกว่าจะเรียกว่า non farm คือไม่ได้อยู่ในภาคเกษตรคือไม่ว่าจะอยู่ในบริการอยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยมันถูกกระทบแรงมากจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่หยุดชะงักนะครับ
ค่ะ
คนเหล่านี้เนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็ถ้าเขายังมาจากต่างจังหวัดเขาก็กลับไปต่างจังหวัดนะครับยังไปอาศัยที่บ้าน เพื่อที่จะอยู่รอดได้นะครับโจทย์คือเมื่อโลกกลับมาหลังโควิดเนี่ยผมคิดว่าตำแหน่งงานมันจะไม่กลับมาเหมือนเดิม
เอ่อตอนนี้ตอนนี้ตัวเลขว่าคนตกงานแง่แง่แล้วจะกลับคืนมาไม่ได้ในระยะเวลาเอาว่าถึงสิ้นปีนี้บางคนให้ตัวเลขแปดล้านบางคนให้ตัวเลขห้าล้านสองล้าน
ครับ
คือ เอาตัวเลขไหนที่มันพอจะมั่นใจได้
ในในประมาณการของของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเรามองว่ามีการจ้างงานอยู่ในภาคบริการนะครับภาคการผลิตเนี่ยประมาณยี่สิบเจ็ดล้านคน นะครับก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับเมื่อในช่วงไตรมาสสองเศรษฐกิจชะงักมีล็อกดาวน์มาตรการหลายอย่างนะครับการท่องเที่ยวหายไปเลยเนี่ยแรงงานเนี่ยหายไปประมาณสักหกล้าน หกล้านคนนะครับที่เขาต้องต้องต้องตกงานเขาต้องกลับไปอยู่ต่างจังหวัด
อันนี้คือว่าตกงานสมบูรณ์แบบเลยไม่มีรายได้เลยหรืออาจจะมีการ
อืม
ก็
ชดเชยนิดหน่อย
อาจจะมีชดเชยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าแต่แต่ว่าตำแหน่งงานตำแหน่งงานหายหายไปประมาณหกล้านนะฮะ
โอเคโอเคหกล้านหกล้าน หายไปหกล้านคน
ค่ะ
แต่ถ้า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 กิจกรรมมันเริ่มเปิดกลับมาใหม่นะครับห้างสรรพสินค้าเปิดกลับมาใหม่นะครับคนเริ่มทำงานได้ตามปกติมากขึ้นไม่ต้องอยู่แต่ในบ้านนะครับร้านอาหารร้านอาหารเริ่มกลับมาเปิดใหม่เนี่ย
เขาก็อาจจะ หกล้านอาจจะเหลือสัก
ตำแหน่งงานนั้นก็จะกลับมา ก็คิดว่าสักครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
สักครึ่งหนึ่ง
สักครึ่งหนึ่ง
อันเนี้ยอ่า
สามล้านอาจจะกลับมาได้
คราวนี้ไอ้สามล้านไอ้หกล้านหรือสามล้านจนถึงสิ้นปีนี้ ท่านผู้ว่าเป็นห่วงเรื่องการตกงานการว่างงาน
ใช่
จะทำยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นโจทย์โจทย์ใหญ่นะฮะเพราะว่าคนที่กลับไปอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยแล้วถ้าเขาจะกลับมาเขาอาจจะไม่มีทักษะที่สอดคล้องกับโลกใหม่
อื
อื
นะฮะ
ม
ม
เพราะโลกใหม่เนี่ยมันต้องไปใช้ดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อือฮะ
ค่ะ
มันใช้หุ่นยนต์เพิ่มมากขึ้นวิธีการทำธุรกิจของรูปแบบต่างๆก็ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
แม้แต่โรงแรมเดิมก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วยซ้ำไป
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปด้วยซ้ำครับ นั้นคำถามคือเราจะ จ้างงานยังไงให้กับให้หาหาตำแหน่งงานใหม่ยังไงให้กับคนเหล่านี้ในต่างจังหวัดอันนี้เป็นควรจะเป็นลำดับความสำคัญแรกๆในช่วงในช่วงหกเดือนต่อจากนี้ไปนะครับ
อืม อือฮึ
ค่ะ
ก็มีมีหลายเรื่องที่ที่ที่ต้องทำนะผมคิดว่าถ้า การใช้ต่างจังหวัดเนี่ยเป็นใช้สังง่ายคือเป็นแก้มลิงรองรับเนี่ยเป็นเรื่องที่เหมาะสมเพราะต้นทุนการอยู่ต่างจังหวัดถูกกว่า <coughs> ถูกกว่าอยู่ในอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในตามเมืองเมืองใหญ่มากนะครับ
อืม ค่ะ
ในต่างจังหวัดก็มีความต้องการแรงงานในหลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกันนะฮะ ตัวอย่างเช่น <coughs> กองทุนหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะถ้าเราทำอะไรกับระดับหมู่บ้านได้นะครับเราหาตำแหน่งได้เนี่ยเรามี เจ็ดหมื่น หมู่บ้านก็ เจ็ดหมื่นตำแหน่ง
เจ็ดหมื่นตำแหน่ง
อื
นะฮะ
ม
ทุกกองทุนหมู่บ้านเนี่ยต้องการระบบบัญชีที่ดีขึ้นไหมระบบคอมพิวเตอร์ที่ดีขึ้นไหมเพื่อจะทำให้การบริหารดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
เรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนี่ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งของประเทศไทยนะครับทุกหมู่บ้านเนี่ยมีผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง
คือให้มีการจ้างงานที่สอดคล้องกับที่ในชนบทด้วย
ความต้องการแล้วก็แล้วก็เกาะกับเรื่องของ โครงสร้างทางสังคมที่อยู่ในชนบทถ้าเราทำระดับหมู่บ้านได้เนี่ย ก็ เจ็ดหมื่น ตำแหน่ง
โอเค
ในมุมมองของท่านผู้ว่าที่มองว่าเป็นห่วงเรื่องของการจ้างงาน แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เกิดการจ้างงานหลังโควิด ในตำแหน่งหรือว่าจำนวนคิดว่าสักเท่าไหร่มันถึงจะได้ผลคะ ล้านตำแหน่งแสนตำแหน่ง
ต้องต้องคิดเป็นล้านตำแหน่ง
โอ
ล้าน
ต้องคิดเป็นล้าน้ตำแหน่งนะฮะ แล้วก็ต้องการการบริหารจัดการที่ที่เรียกว่าเป็นเป็น top down
อันนี้เป็นเป็นแบบถาวรหรือว่าเป็นชั่วคราวถ้าเป็นชั่วคราวผมเข้าใจว่าไอ้งบกระตุ้นเศรษฐกิจสี่แสนล้านเนี่ยมีคนพยายามจะจ้างงานลักษณะสามเดือนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างที่เราต้องการ
มองมา ผมว่าอย่างน้อยต้องปี ต้องเป็นปีเพื่อจะเพราะว่าเขาจะเขาต้องมีความต่อเนื่องมีความแน่ใจในเรื่องของรายได้ที่มากพอเขาถึงจะกล้าใช้จ่าย
อืม ค่ะ
นะถ้าคิดว่าอันนี้เป็นได้สองเดือนสามเดือนและสองเดือนสามเดือนในประเทศไม่ได้อะไรด้วย
อันนี้คือเรื่องการสร้างงานจ้างงาน
อัน อันนี้ค่างานจ้างงานและจริงๆประเทศต้องการเยอะมากนะครับสถิติหลายอย่างเราก็ต้องการการสำรวจสถิตินะครับผมเห็นอันนึงที่ดีมากเลยมีโครงการของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมออกมานะฮะเรื่องเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าการทำอะไรพวกนี้แล้วพวกนี้ก็ต้องการใช้แรงงานในในพื้นที่ในท้องถิ่นนะครับเอ่อ เมื่อกี้ที่เรียนเนี่ยคือแค่ระดับหมู่บ้านนะเราไปทำ
อืม
ค่ะ
อะไรระดับตำบล ได้ตำบลละหนึ่งตำแหน่งก็อีก แปดพัน ตำแหน่งนะเพราะเรามี แปดพัน
อืม
ตำบลนะแต่ทำไงที่เราจะทำเรื่องนี้ได้เร็วเพราะว่ามันต้องการคนบริหารจัดการต้องการคนฝึกอบรม
ค่ะ ค่ะ
ต้องการคนติดตามเพื่อจะช่วยให้เขาเมื่อเขาไปอยู่ในหมู่บ้านเขาไปอยู่ในตำบลแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะทำหน้าที่ ได้เต็มประสิทธิภาพอย่าง
อืม
อันนี้เรื่องเรื่องจ้างงานสร้างงานอ่ะอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง
ที่ตั้งใจให้เกิด ครับ เรื่องที่สองเนี่ยมันมันมี การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างหลายเรื่องนะครับที่ ที่จะทำให้โลกของการทำธุรกิจหลังโควิดเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม
โอเค
นะฮะ แล้วมันต้องการการวางนโยบายถ้าศัพท์เศรษฐศาสตร์คือนโยบายเชิงโครงสร้าง structural policy อะที่ผ่านมาในเบรกแรกเราพูดกันเรื่องนโยบายการเงินนโยบายการคลังนโยบายที่สำคัญมากอีกอันหนึ่งคือนโยบายเรื่องการปรับโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจนะฮะ
เศรษฐกิจ
ค่ะ
โจทย์อย่างเช่น เรา พึ่ง เศรษฐกิจต่างประเทศค่อนข้างมาก
มากเกินไป
การส่งออกการท่องเที่ยวเนี่ยทำยังไงที่จะทำให้เศรษฐกิจในประเทศมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือโจทย์บางอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงตั้งแต่ก่อนเกิดโควิดแล้วอย่างอุตสาหกรรมยานยนต์ซึ่งสำคัญมากสำหรับประเทศไทยก่อนหน้านี้ก็จะมีรถไฟฟ้ารถขับได้ด้วยตัว
อืม อืม
อืม
เอง supply chain ก็จะถูกกระทบพอมารอบนี้เห็นชัดเลยว่าตลาดเนี่ยของรถยนต์ทั่วโลกเนี่ยมัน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 ดิ่งลงเลย
ค่ะ
เพราะนั้นก็ต้องการการปรับโครงสร้างมันมีกำลังการผลิตส่วนเกินเหลืออยู่เยอะเราจะทำยังไงที่จะทำให้เราสามารถย้ายทรัพยากรนะครับจากอุตสาหกรรมที่มีกำลังการผลิตส่วนเกินเนี่ยไปสู่อุตสาหกรรมที่มีความต้องการ
อืม
มีข้อเสนอไหมคะ
ผมคิดว่าต้องต้องคิดเรื่อง industrial policy กันอย่างจริงจังเรื่องนโยบาย industrial policy เนี่ยเป็นศัพท์ที่อาจจะหายไปเลย
เอาไม่เอาอันไหนหรือก็จะทำแบบไหนไง
หรือเอาเอาเอาผมยกตัวอย่างอย่างเช่นโรงแรมเนี่ยนะฮะ ยังไงก็ตามเราไม่มีนักท่องเที่ยวสี่สิบล้านคนแน่ในช่วงปีสองปีเนี่ย
ปีนี้เราประเมินอยู่ที่แปด แปดล้านคน
ใช่ นะฮะและแปดล้านคนเนี่ยมาแล้ว หกจุดเจ็ด ล้านนะคือในไตรมาส
ค่ะ
ประมาณล้านกว่า
หนึ่ง เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยจะมาแค่อีกล้านกว่าๆแค่นั้นเองถ้ามาได้ถ้าไม่เกิดเวฟสองเวฟสามนะครับเราจะทำไงกับกำลังการผลิตส่วนเกินที่มีอยู่
อืม
หรืออุตสาหกรรมอย่างสายการบินเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยเพราะ
ค่ะ
เครื่องบินไม่ได้บินไปครึ่งครึ่งฝูงอ่ะอืม
มันมีกำลังการผลิตส่วนเกินอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าพนักงานไปติดอยู่แบบนั้นหรือเขาคาดหวังเขาจะต้องกลับไปทำแบบเดิมเนี่ยมันจะไม่มีงานแบบเดิมให้ทำเพราะมันกำลังมีกำลังการผลิตส่วนเกินอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีกลไกที่จะช่วยย้ายทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นแรงงานหรือทุนนะครับไปสู่ ไปสู่อุตสาหกรรมที่สอดคล้องกับกับกับโลกใหม่
เราเราเรา
ค่ะ
อาจจะอยู่ในอุตสาหกรรมเดิมก็ได้แต่วิธีการทำธุรกิจมันมันจะเป็นแบบแบบโลกใหม่อ่ะมันจะไม่ใช่เป็นแบบเดิม
นึกเรานึกถึงโรงแรมอ่ะที่ มันคนมาพัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้องเหลือเยอะแยะจะบริหารจัดการยังไงจะได้เวิ
ใช่
ค่ะ
ร์ดเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงอาจจะต้องสัมมนงสัมมนาราชการอาจจะต้องมาซื้อโรงแรมไปเลยนะ
ใช่ หรืออาจจะต้องเปลี่ยนไปไปเป็นทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ใช่ไหมฮะอันนั้นก็มันยังมีมันยังมีความต้องการ
อ๋อก็เป็น Trend
อาจจะเป็นไปได้ว่าราชการจะสร้างอะไรขึ้นมาไม่ต้องสร้างแล้วซื้อโรงแรมที่เขาไม่ทำแล้วเนี่ยทำเป็นสถานที่ราชการไปเลยอย่างนี้อาจจะเป็นไปได้
อยู่เยอะ หอพักโรงพยาบาล
เออ
เอออันนั้นก็เป็นข้อเสนอ
นะฮะ
เป็นห่วงเรื่องหนี้ไหมคะ?
นี่นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ที่ที่เป็นกังวลนะครับ
อืม
โดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนนะฮะก่อนก่อนก็จะเกิดโควิดเนี่ยภูมิคุ้มกันทางการเงินระดับครัวเรือนเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ที่ต่ำก็จะสังเกตธนาคารไว้ไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ออกมาตรการหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ที่จะป้องกันเรื่องของหนี้ครัวเรือน
คราวนี้ตอนนี้ที่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ จี ดี พี เนี่ย มันยังขึ้นไปได้เรื่อยๆไหม
มันจะขึ้นเพราะว่าจี
มัน
ดี พีมันลง
ตอนตอนนี้มันเออ จี ดี พี มันลง
ปีนี้
พอ
จี ดี พีมันลง
พอจี ดี พี มันลงไอ้นี่แม้แต่ตัวเลขเท่าเดิมก็เพิ่มขึ้นเป็น
แล้ว และและรายได้คนหาย
โอเค
ค่ะ
พอรายได้เพราะเมื่อก่อนมีรายได้ก็ใช้หนี้ไปเรื่อยๆพอรายได้หายเนี่ยไอ้หนี้มันก็ถูกยืดออกไป
อือฮึ
อืม
ใช่ไหมหรือต้องไปก่อหนี้ใหม่นะครับเพื่อว่าสภาพคล่องเขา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 จำกัดแต่เพราะนั้นเพราะนั้นหนี้ในช่วงช่วงข้างหน้าเนี่ยปีสองปีหนี้หนี้ครัวเรือนต่อ
ค่ะ
จี ดี พี เนี่ยมันคงขึ้นแน่นอน
หนี้สามตัวเนี่ยหนี้ครัวเรือนหนี้ภาคธุรกิจเอกชนหนี้สาธารณะโอ้เพิ่มอีกตัวหนี้แบงก์ชาติด้วยสี่ตัวเนี่ยตัวไหนน่ากลัวที่สุดตอนนี้
ผมว่า หนี้แบงก์ชาติเนี่ยไม่ต้องกังวลเพราะว่าแบงก์
โอเค
ค่ะ
ชาติเนี่ยเรามีหนี้อีกข้างหนึ่งคือเรามีทรัพย์สินเพราะเราใช้หนี้ในการบริหารสภาพคล่องนะครับมันมีมันไม่ได้ไปเป็นภาระภาษีบางคนบอกว่าหนี้แบงก์ชาติจะต้องไปถูกเก็บภาษีมาจ่ายหนี้แบงก์ชาติเรียกว่าเปล่า
ค่ะ อืม
ไม่เกี่ยว
นะครับเพราะว่า ถ้าดูในงบดุลของแบงก์ชาตินะด้านสินทรัพย์เราก็มีเงินตราต่างประเทศมีทรัพย์สินต่างๆเหมือนเหมือนสถาบันการเงินทั่วไปอ่ะมันมีมันมีทั้ง
ค่ะ อืม
สองขา
สองข้างมันมีสองขา
ค่ะ
นะครับนี่รัฐบาลเราคุยกันเมื่อสักครู่วันนี้อยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้แต่
ไม่ยังยังยังทำได้อีก
ค่ะ
ต้องไปทำเรื่องบริหารจัดการด้านรายได้ให้ดีนะครับโครงสร้างการปฏิรูปเรื่องโครงสร้างภาษีการปฏิรูปเรื่องการใช้ประโยชน์ทรัพย์สินของภาครัฐโดยเฉพาะรัฐวิสาหกิจนะครับ
ค่ะ อืม
หนี้ครัวเรือนเนี่ยผมเป็นห่วงโดยเฉพาะครัวเรือนระดับระดับล่างนะฮะเพราะว่าเขาเขาเป็นกลุ่มที่ถูกกระทบมากที่สุดนะทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะหรือวิกฤตการเงินเนี่ยคนระดับฐานล่างของสังคมจะถูกกระทบมากที่สุดแล้วเขาแล้วเขามีความสามารถในการในการชำระหนี้จำกัดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หนี้ เอส เอ็ม อี ก็ก็ก็กังวล
อืม
แต่ในภาคธุรกิจเนี่ยมันมีกระบวนการที่จะต้องส่งเสริมให้เกิดการปรับโครงสร้างหนี้
ค่ะ
นะครับให้สอดคล้องกับรูปแบบการทำธุรกิจใหม่ซึ่งทุกวันนี้เป็นเป็นหัวใจสำคัญเลยถ้าดูมาตรการของแบงก์ชาติที่ออกมานะเราจะเน้นหนักมากเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างหนี้
อืม
อือหือ
นะครับการลดภาระหนี้ของทั้งครัวเรือนและก็
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เพื่อให้ก้าวข้ามในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะต้องตอกย้ำด้วยว่าการไม่เป็นหนี้นั้นดีที่สุดนั่นเองนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันเยอะๆภูมิคุ้มกันตอนนี้ที่ต้องมีทั้งเรื่องของสุขภาพแล้วก็การเงินจะได้เป็นกันชนให้กับเราด้วยวันนี้คุยกับท่านผู้ว่าการแบงค์ชาติสนุกมากๆเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญมาใหม่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
ใช่
ขอบพระคุณมาก
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ
เลยนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
และลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ